Artist Talk คุยกันหน่อย
ตอนนี้เหลือจุ้งจิ้งแล้วก็เกรซนะครับ สำหรับจุ้งจิ้งนะฮะเป็นที่ยอมรับเลยว่าเขาเป็นผู้แข่งขันที่มีเสน่ห์นะครับและที่สำคัญนะฮะเขาเป็นคนที่มีความพยายามนะครับและความตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับ แต่โชว์ของเขาเมื่อวานนี้นะฮะกลับไม่สามารถคว้าคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งได้แม้แต่คะแนนเดียวนะครับ และก็ไม่รู้ว่าคนไทยทั้งประเทศ จะเห็นด้วยกับร้อยเสียงในห้องส่งหรือไม่ สำหรับเกรซนะครับ เป็นผู้แข่งขันที่ สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับคนไทยทั้งประเทศทุกครั้งในการแข่งขันนะฮะ เห็นได้ชัดว่าเธอเนี่ยมีพัฒนาการที่โดดเด่นในทุกสัปดาห์เลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าคนไทยทั้งประเทศ จะส่งคะแนนให้เธอเพียงพอที่จะให้เธอได้ไปต่อหรือไม่ และนี่ คือคำตัดสินจากคนไทยทั้งประเทศครับ จุงจริงครับ เสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อครับ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เอาละค่ะ ก็อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะคะ วันนี้เราจะมีหนึ่งผู้เข้าแข่งขันจาก The Star สิบเอ็ด นะคะ มานั่งคุยกับเราขอต้อนรับจุ้งจิ้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนคลับเพียบเลย
เห็นไหม คือ ชอบ อ้าว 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 อ่ะก็ถือว่าเราชอบบรรยากาศแบบนี้นะฮะทุกๆวันจันทร์เนี่ยก็จะมีบรรดาน้องๆเดอะสตาร์เนี่ยหมุนสับเปลี่ยนเวียนกันมาพูดคุยกับพวกเราแล้วก็ได้เห็นนะครับน้องๆแฟนคลับที่น่ารักนะครับก็เมื่อกี้เราได้ดู
อืม
วี ที อาร์
อืม
นะครับอ่ะเป็นยังไงพูดถึง
บรรยากาศตอนนั้นหน่อย
บรรยากาศตอนนั้นหน่อย
คือบรรยากาศตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรแล้วอย่างเงี้ยครับผมคือแบบ
ครับ
ถ้าเราจะออกเราก็เต็มใจที่จะออกถ้าเราจะอยู่เราก็ทำเต็มที่ที่สุดอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแบบสัปดาห์ที่ผ่านมาคือแบบเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วแบบตอนที่เราได้ทำออกไปคือมันมีความสุขมาก
อืม ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าคะแนนจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบตอนที่เราออกไปคือเรามีความสุขแล้วร้องไปมีคนโบกมือให้ร้องตามเราแล้วแบบ
อืม อืม ครับ
มัน มันเต็มที่ที่สุดแล้วอะครับ แล้วก็คนดูก็ชื่นชอบด้วย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมมันเป็นเหมือน
อือฮึ
ถึงแบบ
คอนเสิร์ตของเราเลยเนาะ
ครับ
นะฮะเป็นประประหนึ่งอย่างนั้นเลยใช่ไหมนะฮะเอาอย่างนี้ก่อนที่เราจะคุยถึงเรื่องอื่นเนี่ยพี่อยากจะให้น้องจุ้งจิ้งเนี่ยได้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยนะฮะอยากให้ทุกคนได้รู้จักว่าตอนนี้เนี่ยเราเอ่ออายุเท่าไหร่เรียนอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่บ้างครับผม
ครับผม อืม ครับผม สวัสดีครับ ผมจุ้งจิ้ง ปรัชญานางรักนะครับ อ่า ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีครับผม เรียนอยู่ชั้นปีที่ สอง คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเป็นละอ่อนเหนือครับ
อืม
ละอ่อนเจียง
ละออนเหนือ
ละอ่อน
ไฮ้
อืมนี่ก็คนคนเชียงใหม่
เหนือ
นี่ก็
แล้วอู้กำเมืองบ่ได้
อา
เออนี่คน
เออ อู้ได้น้อยหนึ่ง อย่าเลยมันพลัดไทยมันฟังแล้วมันไม่ใช่สำเนียงมันไม่ใช่อาเขาเออ
อา <laughs> มันจะเผล่อนะครับ
อะความฝันเราจริงๆเราอยากเป็นอะไร
เออ
ครับ นักร้องนะครับ
ใช่เพราะเรียนเพราะเรียนเศรษฐศาสตร์แล้วเรียน
อยากเป็นนักร้องเลย
ครับผม
เศรษฐศาสตร์ทำไมอ่ะ
คือตอนเรียนเศรษฐศาสตร์นี่คืออยากวิเคราะห์ครับผม
ค่ะ
อยากวิเคราะห์เป็น
อืม
อยากเล่นหุ้นได้
เออ อ
เพราะว่ามันื
ม
อืม
เป็นวิชาที่แบบใช้ความคิดเยอะมาก
เออเออ
สำหรับวิชาเนี้ยครับ แล้วผมก็
น้องพอบอกพี่ได้ไหมว่าหุ้นตอนนี้ตัวไหนน่าช้อนที่สุด
สาม เดือนเข้าบ้านนี่ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> โอเคสามเดือนเข้าบ้านไม่รู้
ครับ
โทรศัพท์ยังไม่ได้จับ
เรื่องเลย
ครับ
เลยโอ
เออแต่เราเข้าใจเพราะว่ามีศิลปินหนึ่งคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์และเป็นนักร้องคือพี่นัทศักดาธร
้ อื
ครับ
เออเขาก็เรียนเศรษฐศาสตร์แล้วก็เป็นนักร้องเหมือนกันความฝันคือนักร้อง
ม
ครับ
นะครับนี่ก็ถือว่าได้ทำตามความฝันมาในระดับหนึ่งแล้วถูกต้องไหมใช่ไหมฮะ
ครับ
พูดถึงในบ้านเดอะสตาร์บ้าง
อืม
นะฮะทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาประกวดในเวทีเดอะสตาร์ฮะ
ค่ะ
เอาจริง ๆ คือเวทีนี้อยากมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมแต่ตอนนั้นแบบยัง
อืม
พ่อแม่ยังไม่อยากให้มา เพราะเรายังเป็นเด็กอยู่
ครับ
อย่างเงี้ย ท่านคงคิดว่าแบบยังทำอะไรไม่ได้หรอก อะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนมาตอนแรกนี่คือยังไม่ได้บอกพ่อแม่นะครับ
อือฮึ
ตอนมาออดิชัน
อืม อ้าวเหรอ
มา
นี่คือปีแรกที่มาเลยเหรอคะอืม
ใช่ครับปีแรกครับผมแล้วก็มาบอกตอนอีกทีคือผ่านเข้ารอบไปแล้ว กำลังอีก อีกวันหนึ่งก็จะ อะไรอะ จะคัดตัวแทนภาค อย่างเงี้ยครับแล้วก็โทร
ครับอืม
ค่ะ
ไปบอกว่าแม่ได้มา The Star นะ อย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
อ่า
แม่ก็ดีใจแล้วก็แบบสนับสนุนให้มาเลย
ครับ
เอาเลย
เอามาเอาเลย
อ๋อหมายความว่าที่ทางบ้านครอบครัวเองเขาก็สนับสนุนหนูเหมือนกัน
ดีดีดี
ครับผม
อ๋อก็ดีเนี่ยอย่างนี้สบายเลย
ดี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 
ครับ
ให้จุ้งจิ้งลองพูดถึงเรื่องของแบบเขาเรียกว่าอะไรอะภาพที่เรามองเห็นเวทีเดอะสตาร์ก่อนที่เราจะเข้ามาประกวดว่าเห็นภาพว่าเวที
อืม
ครับ
เดอะสตาร์เนี่ยเป็นยังไง
ในทัศนคติเรา
ในความคิดของเราเออในความคิดของเรา
ครับผม ก็แบบ มันเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่อะครับ มันเป็นเวทีที่ผมอยากมาตั้งแต่เด็กแล้ว เ
อืม
ค่ะ
พราะว่าแบบผมคิดว่าคนที่จบออกไปมันมีคุณภาพกันทั้งนั้น
อืม
อืม
แล้วก็แบบไม่เคยมีใครเลยที่แบบจบออกไปแล้วแบบ ไม่มีชื่อเสียง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าผมออกไปคือแบบ
ต้องได้อะไรบ้างอ่ะ
เก่งเก่ง คือแต่ละคนคือเก่งหมดเลย ถ้า
ครับ
ร้องเก่ง ไม่งั้นก็การแสดงเก่ง
อืม
คือละ มันเก่งอะมันครบ
คือเขาจะต้องมีด้าน
มันเก่งหมด
อะครับผม
ใดด้านหนึ่งที่
เอ
ใช่ใช่ครับ
เขาแบบไปได้
อคือแม้ว่าจริงๆแล้วเวทีนี้เป็นเวทีสำหรับร้องเพลง
ครับ
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในเรื่องเวลาที่เราอยู่บ้านเราก็ได้เรียนทุกอย่างถูกต้องใช่ไหมนะฮะนั่นก็หมายความว่าเอ่อวันหนึ่งที่เราอยู่บนเวทีแล้วนะครับจบจากการประกวดแล้วจะเป็นอีกด้านไหนก็แล้วแต่เลยนะฮะ
ครับครับทุกอย่างครับ ครับ ครับ
อือฮึ
อย่างนี้ในความคิดของเราก่อนเข้ากับหลังจากที่เราได้ได้ทำแล้วเนี่ยมันต่างกันไหม
หลังเข้า
ต่างครับผม
ยังไงฮะ
ก่อนเข้านี่คือกลัวเลยครับ กลัวคือแบบเข้าไปแล้วแบบ จะเป็นยังไงอะ
อืม
ชีวิตเราจะเป็นยังไงอะ
อืม
คือต้องไปเจออะไรบ้างอะคือเราเราไม่รู้เลยครับว่าตอนนั้น
อืม อนาคตไงใช่ไหม
ใช่ครับเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยแต่พอได้เข้าไปแล้วแบบหลังจากที่แบบร้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เต้นก็ไม่ได้การแสดงก็ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้มาเจอคุณครูครับผมแบบ
ครับ ครับ อืม เออ ครับ
มันโอเคมากคือครูเขาแบบ
อืม
สอนทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะ
พัฒนาได้
ผมอ่ะ ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
ความคิดบวกขึ้นแล้วก็แบบ
อืม ค่ะ
อืม
สามารถแบบใช้ชีวิตกับตัวเองได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เออเออ
ผมแล้วก็ที่ดีที่สุดเลยคือมิตรภาพ
เอ
อ่
มิตรภาพของครอ
อ
า
บครัวเดอะสตาร์ครับผมผมว่าเป็นหาที่ไหนไม่ได้แล้วแบบบางครั้งถ้าเราจะไปเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันก็ได้ feel อีกอย่างหนึ่งแต่อันเนี้ยคือมาแบบมันได้ความรักจริงๆแม้กระทั่งแบบนั่งนั่งนั่งจอยอยู่อย่างเงี้ย
เออ อืมอืม เออ
หิวข้าวใช่ไหม
เออ
เอ้ารู้ใจเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
รู้ใจเราอีก
อ่า
ใช่ครับรู้ใจเราด้วย
คนที่รู้ใจคนนั้นน่ะคือใคร
เออ คือใคร
ก็ทุกคนนะครับ
มันต้องมีสักไม่มันคนนั้นอ่ะคนนั้น
อ๋อ
ฮะ
เลยที่แบบทักว่าหิวข้าวใช่ไหมคือใคร
เออต้องมีคนนั้นมีต้องมีมีสนิท สนิทเลย มีไหม
ก็มี
ใคร
ใครพี่ต้องการชื่อ
ก็มี
อยากได้ชื่อ
แค่ชื่อเท่านั้น
ก็มีเยอะแยะ
แค่ชื่อเท่านั้นเฮ้ยมันเดี๋ยวนะ
ตัวย่อก็ได้
นี่ คือมันเป็นไปได้ยากนะกับการรู้ใจกันอย่างเงี้ย
ฮะ
พี่เคยเป็นนั่งหน่อยๆอย่างเงี้ย เพื่อนถาม เออ หิวข้าวใช่ไหมปวดขี้ มันไม่ ไม่มีใครมารู้ใจเราได้อย่างนั้น
เอ อ
ครับ
เออที่น้องบอกชื่อแล้วล่ะ
อ๋อ
ไผ
ใคร
ผู้ใด ผู้ใด
ผู้ใดก็
อู้เป็นกำเมืองก็ได้
อ๋อ
อืม เอิ้นดาวก็ได้
อ๋อ
เอ้านั่นมันอีสาน
มันมัน ไอ้ปู้ไอ้ปู้ครับ
ไอ้ปู
ครับ
เขาเป็นคู่จิ้น
เดี๋ยวนะ
เขาเป็นคู่จิ้น
แลกกางเกงในถุงเท้ากันหรือเปล่าคู่นี้
เคยกางเกงใน <laughs> ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
เท้าความงี้ก่อน ปู้เนี่ย
ตอนที่ปู้มา
ปู้เนี่ยเขาพูดมาหมดแล้ว
ใช่
ครับ
ปู้เนี่ยเขาพูดหมดแล้ว แต่พี่อยากได้เห็นได้ความคิดเห็นของทางจิ้งบ้าง ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เท่าเท่าที่ผมจำได้ก็คือแบบกางเกงในพี่เขาหมดมั้ง
ของเขาหมด
แล้วพี่เขาบอกว่า
อ่า
จิ้งเหลือกี่ตัวจิ้งก็บอกเออจิ้งก็ยังเหลืออยู่ก็ยังใส่ได้อีกหลายวันอย่างเงี้ยพี่ว่างั้นพี่ยืมนะจิ้งเออพี่ก็เอาไปดีอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ตัวนั้นผมยังไม่ได้ใส่ไง
อืม อ่า อ๋อ อ่า
อ่าครับ
เอ๊ะทำไมตอนปู้พูดไม่ใช่อย่างนี้
อืม
ปู้บอกจิ้งหมด
เออ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าสนิทกันในบ้านสนิทกัน
หืม ครับ
นะฮะ
<laughs>
อ่ะทำไมหน้าแดงไหมหน้าแดงไหม
ไม่มันก็มีคนที่ดูแลกันหลายๆคนอะไร
อ่
อ๋
อย่างเงี้ยเออ
าให้พูดถึงแต่ละคนดีกว่าให้เมาส์เลย
อ
ครับ
ใครเป็นยังไงบ้างเจ็ดคน
เออปู้ไว้สุดท้าย
เจ็ดคนเหรอเอาพี่เมย์ก่อนเลยครับ
อืมอืมอืมพี่เมย์พี่เมย์
อ่ามีคนแรกเลย
ขี้บ่นครับ <laughs>
ขี้บ่น ขี้บ่นนี่คือยังไงขี้บ่นยังไงเช่น
ขี้บ่นคือแบบ ถ้าถ้าถ้ายุงบินมาพี่จะตบปะถ้าสมมติมัน
ตบ
ก็
บินมามันจะกัดเราแล้วอ่ะ
เออพอไปปุ๊บเอ้ยก็ต้องปัดไม่ปัดก็ตบสองอย่าง
ผม ผมก็
เออไม่ปัด
ใช่
เออ
ก็ตก
แล้วพอยุงมาผมตบปุ๊บพี่เขาก็ตบหัวผมป้าบแล้วบอกว่า
ไอ้
เมย์ว่า
ตบยุงทำไม
อ่า
รู้เหรอมันก็มีชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า
เอาผิดเหรอยุงตัวเดียวแล้วแบบ
ไม่ก็เมย์เขาเป็นคนธรรมะธรรมโม
เ
ใช่ครับ
ไงเขาแบบเสวนาธรรมได
ออ เมย์เขาเป็นอย่างนี้ยุงบินมากัดปุ๊บคนอื่นตบเมย์บอกว่าสัพเพสัต
้
สัตว์
ตาสัตว์ทั้งหลาย
เออ
นี่เขาเป็นสไตล์นั้นเออใน
เขาสไตล์นั้นเขาสไตล์นั้น
อืม
ในรูปแบบเขาอ่ะเมย์ขี้บ่น
ครับ
ต่อมาต่อมา
ครับผม
อ่ะคนอื่น
พี่เอกก็ นิ่งไม่พูดอะไรเหมือนเป็นคนเก็บรายละเอียดอะครับ
นิ่ง อืม
คือนิ่งๆแต่ว่ารู้เรื่องทุกคน
คือฟังชาวบ้านเขาพูดชาวบ้านชาวบ้านเขาพูด
ใช่ครับตอนตอนที่เรานั่งคุยกันพี่เอกก็อย่างเงี้ย
เก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บหมดนะครับ
แต่เก็บหมดนะ
แล้วก็แบบถ้าพี่เขาได้พูดมาทีนี่คือแบบ
อืมทุกคนตาย
ตาย
ตาย
ทุกคนตาย
<laughs> ทุกคนตายคนแบบนี้น่ากลัว
ตาย ครับ
เออต่อมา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 
จุกเลย เจเจครับผม
มีใครอีก
เจเจ
เจเจ
อ่ะเจเจเป็นยังไง
คนนี้น้องเขาเสียงน่ากลัว
โอ้ยทำไมอ่ะ
มันมันเคยมีเกิดเกิดเหตุการณ์น้องเขาเป็นคนร้องเพลงร็อกแล้วเสียงน้องเขาดัง
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเคยมีครั้งหนึ่งที่แบบ ทุกคนอ่ะ ถ้าทุกคนซ้อมก็เออก็เสียงก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเจเข้ามานี่คือแบบเสียงมันจะดังมาก
อืมอืมอืม เออ
สมมติว่า ดังแบบ รับไม่ไหวครับแบบรับไม่ได้เลยแล้วก็วางแผนกันบอกว่าออกไปเอาข้าวออกไปเอาข้าวข้างนอกกันก็ออกไปด้วยกันหมดทุกคนเลยครับแล้วเจก็ออกไปแล้วเจว่าเออพี่เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเจก็ไปเข้าห้องน้ำคนเดียวแล้วพวกผมก็รีบวิ่งเข้าห้อง
อ่า อ๋อ ครับ เอาดีกลับบ้านกลับห้องเลย
แล้ว แล้วปิดห้องแล้วก็ล็อก
โอ้ยทำไมทำร้ายเขาอย่างนั้นเขาเรียกเขาเขาเรียกทุกคนแบบดังมากเลยเหรอ
ให้น้องอยู่ข้างนอก ครับผมแต่แต่มันก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับมันมาถึงมันก็เคาะเคาะเคาะแล้วผมก็ไม่ยอมเปิดแล้วมันแล้วมันก็ร้องเพลงอยู่หน้าห้องแล้วมันก็เคาะเคาะแล้วพวกผมก็ไม่ยอมเปิดแล้วมันก็เคาะเคาะประตูเป็นสามชาติก็ตุ้ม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 
<laughs>
จนแบบต้องยอมเปิดแล้วแบบก็ให้มันร้องเราก็ทนฟังเราก็ใส่
เออ
ใส่ซาบะไป
หูฟังครับผม
โอ้โห
เออ
ก็ทนทนไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ ต้องลองเอาแก้วเอาแก้วมาตั้งไว้ข้างๆเจเจดูว่าแก้วแตกไหม
เด็กล็อกเด็กล็อก
อ่า
เออเจเจกำลังจุ้งเจ
เสียงน่ากลัว เอ
งเวลาเรียก
อ
อ่า
ไม่
ต่อ
อ่า
เขาร้องเขาร้อง
มาต่อมาต่อมาใครอีกใครอีกเหลือใครอีกมาตั้งอ่ะ
ครับ
มาตังมาตัง
น้องเล็กน้องเล็ก
มาตั้งอะครับน้องเขาก็น่ารัก
ครับ
ไม่ค่อยมีอะไรให้เผานะครับ
เป็นเด็กน้อยเขาเป็นเด็กน้อยเขาเป็นเด็กน้อย
อืมซกมกหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ซกมกหน่อยนึงนี่ขนาดบอกว่าไม่เผานะ
อืมไม่เผา
เออไม่ค่อยเผา
มีคำว่าซกมกหน่อยนึง
แค่เนี้ยแหละครับน้องเขาน่ารัก
คือมาตังชอบแค่ขี้มูกปั้นวัวปั้นควายเล่นอยู่ในห้อง
อืมไม่ค่อย
ยิกยิกไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นเออแล้วมีใคร
อ่าไม่ขนาดนั้น
มีใครอีกมีใครอีก
อีกไหมอีก
พี่หญิงครับ
หญิงอ่ะหญิง
อ่ะ
อันนี้เจ้าแม่ซกมก
เฮ้ย บ้าหน้าตาเขาดีมากเลยนะ
เขาสวยแต่เขาไม่ชอบอาบน้ำอะครับ
เฮ้ยมันเย็นหรือเปล่าแอร์มันเย็น
โอ้ย
มัน
แอร์เย็นพี่ก็ไม่อาบนะ
มันเคยมันจะมี daily ใช่ป่ะครับแล้วคือแบบทุกเช้าเขาจะมีตากล้องเข้ามาถ่ายแบบ
ครับ อ่า
ตอนในห้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้ววันแรกคือพี่หญิงไม่รู้ว่าจะมีตากล้องเข้ามาถ่ายเขาไม่ได้เขียนคิ้วเขาเป็นคนคิ้วบาง
อ๋อ อ๋อ
แล้วคือแบบหลังจากนั้นมาเขาก็เขียนคิ้วนอนนอนทุกวันเลยแล้วแบบ บางวันตอนที่แบบเขาแต่งหน้าวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันแต่งหน้าสวยไงครับ พี่เขาก็ไม่ยอมลบเครื่องสำอางก็หลับไปอย่างนั้นตื่นมาโอ้ฉันสวยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตื่นมาเจอกล้อง
โอ้สวย
เรียกว่าละครไทย
โอ้
อ่า
ละครไทย
โคเรีย
ผมก็ไม่ยอมสระน้ำก็ไม่อาบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ยเป็นปกติบางทีคนเหนื่อยไง
อืม
คนเหนื่อยส้มเป็นบ่อย
อะ
อืม
ไม่นะ
อ๋อ
ยังหมดยังหมดยังเกรซ
เอาเหลือเกรซ
อ๋อน้องเก๊เหรอครับน่ารักครับ
เกรซน่ารักอ่า
เป็นผู้หญิงน่ารักครับ
ไม่ค่อยมีอะไร
ดูแลดูแลดีครับผม
เออ
น้องเขาทำกับข้าวให้บ่อย
อ่า
อืม
ครับผมใช้อะไรก็ทำหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือเป็นคนว่านอนสอนง่าย
ง่ายครับ
<laughs> ง่ายครับง่ายครับเออง่ายก็ง่ายโอเคเออคนสุดท้ายเดี๋ยวก่อน
ง่าย อ่า
เดี๋ยวไปพูดถึงปู้เลย
เอ
พูดเหรอครับ
พูดถึงปู้ก่อน
อ
เออ
อ่า
รอคนนี้แหละไอ้เจ็ดไอ้หกคนแรกเนี่ยคือถามไปผ่านๆไปกันแหละ
เออ ความรู้สึกที่มีต่อเออเออเออทัศนคติที่มีต่อปู้เออ
อืม
เออ
เมื่อวันคันไง
อ๋อ เป็นพี่ชายที่น่ารักอืม
เออ
น่ารักแล้วแบบ คือในบ้านก็รักพี่เขาที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ รักแบบ พี่พี่เขาเป็นคนดูแลดีมาก
ครับ
อืม
แม้กระทั่งแบบ
take care take care
คือมันจะมี week หนึ่งที่ผมป่วย week ลูกทุ่งเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ป่วยแบบ เกือบจะเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ใส่แมสตลอดเวลาแล้วคือเขาให้ให้แยกห้องให้ผมนอนคนเดียวให้พี่ปู้ไปนอนกับเจกับพี่เอกอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แล้วก็แบบผมก็หลับไปแล้วไงแล้วตื่นเช้ามาผมก็ตกใจพี่ปู้มานอนด้วย
เฮ้ย
เออแล้วก็แบบพี่เขาก็บอกว่า เออพี่ที่ดูแลก็มาดุพี่ปู้บอกว่าไปนอนกับน้องทำไมไม่กลัวติดหวัดหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
เออแล้วก็ผมก็นั่งอยู่ก็เออรู้สึกผิดแฮะพี่เขามานอนด้วยอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาบอกว่าผมก็กลัวน้องเขาจะป่วยตอนดึกๆกลัวน้องเขาไม่สบายกลัวไม่มีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวนะ
อัน
ไวรัสจะร้ายแรงแค่ไหนสู้ความห่วงใยที่ปู้มีต่อจิ้งไม่ได้ อย่างนี้พี่ขอตั้งฉายาให้ปู้ว่าปู้หล่อทะลุโลกนะครับ
ดีดีอ่ะพูดถึงพูดถึง
ครับ
ผ่านทำไม
เขินทำไมเราเอ้าอะไรเนี่ย
ไม่
อะไรเนี่ย
แกแกจะทำให้ฉันคิดไปไกลแล้วนะ
เออ
เปล่าไม่ไม่ได้เขินคือพี่เขาแบบดูแลดีจนเราแบบ
เออ
เฮ้ย
นี่น้ำตาลื้นแล้วนะ
เออ
ไม่เปล่าเปล่ามันรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนพ่อแม่
ปลื้มปลื้ม
อ
เราเลยอะไรอย่างงี้
เออ
ืม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับผม เออ เราจะมาพูดคุยปัญหานะครับ <laughs> เอาเปลี่ยนไปเรื่องเปลี่ยนไปเรื่องไปเรื่อง
นี่ไม่ใช่ปัญหาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อ่ะ
พูดถึงเรื่องโจทย์เพลงในสัปดาห์ที่ผ่าน
เออจบเพลงจบเพลง
ครับ
มา เป็นโจทย์เพลงพี่เบิร์ด
ครับ
ได้ร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงคู่กัดครับ
คู่กันเอ้ยเพลงโปรดพี่ภาค
โอ้โห ชอบลิ้นกับฟันคบกันทีไรก็เรื่อง
จริงเหรอครับ
ร้องด้วย
ใหญ่อ่
ใช่ครับ
ร้องด้วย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 
า
ครับ
ร้องด้วย
น้ำกับไฟถ้าใกล้กันได้ก็ดี
ลองด้วย ชะชะชะ
หมากับแมวมาเจอกันสู้กันถูกที่เอาพอแล้วไหมครับ
อ่ะ ชะ <laughs> เฮ้ยชอบไปที่ชอบการส่วนตัว
<laughs> ครับ
เออ
ได้โจทย์นี้เป็นยังไงบ้างเราคิดไงกับเพลงนี้
รู้สึกถนัดไหม
ชอบครับผมเพราะว่าชอบพี่เบิร์ดมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับผม
อืม
เคยฟังไหมเอาจริงก่อนหน้านี้เพลงนี้
เคยฟังตอนปหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โหย
เพราะว่าเคยเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีงานโรงเรียน
เนี่ย ครับ
อืมอืม
งานประจำโรงเรียนแล้วก็แบบแต่ละห้องก็ต้องมีโชว์ไป
อ่าอ่านึกออก
เออ
แล้วห้องผมก็โชว์เพลงแฟนจ๋าของพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อือฮึอือ
แล้ว
อืม
ฮึ
ก็หลังจากนั้นก็ก็ชอบมาตลอดแต่ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นซุปตาร์ที่หนึ่งของประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ตอนเด็กๆเรายังไม่รู้ไง
ณตอนนั้นณตอนนั้นใช่
ครับเป็นเด็ก
อืม
ใช่
แล้วคือไม่รู้แต่พอเริ่มโตมาก็เริ่มรู้แล้วแล้วแบบเพลงพี่เขาก็กินใจครับสนุกก็สนุกซึ้งก็แบบโดนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม แล้วพอเราได้มาร้องเพลงของพี่เบิร์ดบนเวทีเดอะสตาร์ด้วยรู้สึกไงบ้าง
ครับ ดีใจตั้งแต่รู้ว่าจะได้ร้องแล้ว
อืม
มันดีใจคือแบบเฮ้ยเราจะได้ร้องเพลงพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
ถามถามถึง
แต่
moment นั้นดีกว่า moment ที่พี่เบิร์ดออกมาตอนนั้นได้รู้ก่อนไหมคะว่าพี่เบิร์ดเนี่ยจะมา
รู้ก่อนรู้ก่อนสองวันครับ
นี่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 
รู้ก่อนสองวัน
พี่เบิ ร์ด
ใช่
อยู่นี่ยังอยากจะกรี๊ดเลย
ขวัญใจพี่แล้วแม่พี่เลยพี่ชอบมาก
ครับผม
moment ที่รู้ว่าจะได้ร้องกับพี่เบิร์ดรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ คืออยากกระโดดจากตึกเลยอะครับคือมันดีใจแบบ คือแบบคือทุกครั้งถ้าพี่เขาจะร้องเพลงพี่เขาจะร้องเพลงกับคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนกัน
ซูเปอร์สตาร์
ดูคอนเสิร์ตอะไรก็ใช่ใช่ครับแล้วแบบคือพวกผมยังแบบยังไม่ใช่ศิลปินที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยคือผู้เข้าแข่งขันแล้วยังแบบเป็นเด็กกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกมาเข้าประกวดอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาให้เกียรติมาร้องด้วยแล้วแบบ
ดีโวดีว่านะ อืม ครับ เออ ครับผม อืม
โอ้โหน้ำตาจะไหลครับ
มันที่สุดเลยนะ
ที่สุดครับผม
พี่เองอ่ะพูดตรงๆในในฐานะเป็นพิธีกรทำพิธีกรแกรมมี่มาเกือบสิบปียังไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่เบิร์ดเลยสักครั้งเดียวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพี่เบิร์ดปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกปีแรกเลยนะปีที่สิบเอ็ดมาขึ้นเวทีเดอะสตาร์
ครับ ครับ
อืม
แล้วน้องๆเนี่ยคือห้าคนสุดท้ายพอดีสองคนสามคนแรกไม่ไม่มีโอกาสได้เจอนะ
ครับ
ใช่
นะฮะพี่เบิร์ดได้คุยอะไรกับเราไหม
ก็คุยครับผม
พี่เบิร์ดว่าไงบ้าง
พี่เบิร์ดก็เคยบอกว่า อย่างกับ พี่เบิร์ดเคยเป็นเหมือนผมมาก่อน
อืม
พี่ก็ไม่เคยร้องเพลงเพราะ
ครับ
พี่ก็เต้นไม่ได้
ครับ
แต่ด้วยความขยันอดทนและฝึกฝนของพี่จนทำให้แบบมีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราว่าเออถ้าพี่เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม ครับผมเขาให้กำลังใจนะพี่เบิร์ดก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะ
ครับผม แต่พี่เขาก็สอนแล้วแบบ
พี่เบิร์ดเขาน่ารักมาก
คุยคุยเมื่อไหร่เหมือนแบบพี่เขามีพลังในตัวเองเยอะมากแบบ
อืม
พูดอะไรมันแบบดึงให้เราเข้าไปหาแล้วแบบ
อืม
ฟังเขาแล้วแบบตั้งใจที่อยากจะทำเหมือนเขา
จะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น
ใช
ใช่
ใจเราจะ
่
ครับ
พองโตเมื่อพี่เบิร์ดพูดอะไรกับเรา
อืม
ใช่ครับ
ดีมากเลยนะครับชิ่งครับ
อา
ฮะพี่เบิร์ดรักทุกคนนะครับ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับพี่นะครับ
<laughs>
ไม่เกี่ยวกับพี่นะครับนอกจากพี่เบิร์ดนะครับแล้วคณะกรรมการทั้งสามคนล่ะนะฮะสามคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ในความคิดของเรา
ใครดุสุด ดุไหมดุไหม
ก็ไม่ดุนะครับ
ไม่ดุไหม
เพราะว่ามันเป็นคำสอนมากกว่ามันสอนให้
อืม
อืม
เราแบบอะไรที่เรายังทำไม่โอเคอย่างเงี้ยมัน
ครับ
ทำให้เรากลับไปปรับปรุงตัวเองและพัฒนาให้มันดีขึ้น
อืม
อะไรที่มันดีเราก็เก็บเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึ
ครับ
ผมไม่เคยคิดแบบเอามาด่าหรือว่าเอามาว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันเป็นคำที่แบบมันจะพัฒนาตัวเองตัวเราเองมากกว่าอะไร
อืม ครับผม ดีดีอันนี้ถือว่าคิดดีทัศนคติดีมีใครว่าอะไรบ้างในเรื่องของเรื่องของการโชว์มีว่ามีมีใครคอมเมนต์อะไรยังไงบ้าง
ครับ
ใครติเยอะสุดมีไหม
ถ้าเป็นพี่เพชรก็จะพูดเรื่องเรื่องร้องมากกว่า
อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าเป็นแบบพี่มาก็จะแบบ
ครับ
ไม่รู้ดิครับ <laughs>
เฮ้ย คืออะไร
อะไม่รู้เหรอ
พี่มาเขาก็จะดูแบบโชว์รวมๆ
ทั้งรวมเออ
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
รวม
มก็คือรวมๆทั้งหมดเลย
ครับ
อือฮึ
นอกจากเรื่องร้องเพลง ได้ข่าวมีความสามารถพิเศษด้วย
อะไรครับ
ในการขี่ม้า
ทำอะไรได้บ้าง
ขี่ม้าเหรอครับ
ได้เปล่า
อ๋อ
ชัวร์ป่ะเนี่ย
ผมก็ชอบขี่ม้าเพราะว่าพี่ปู้แบบเขาชวน
พี่ปู เดี๋ยวก่อนอะไรก็พี่ปูพี่ปูคืออะไร
ไม่คือก่อนเข้าบ้านพี่พี่เขาชอบขี่ม้าอยู่แล้วแล้วผมผมก็อยากขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อุ้ย อืม ครับผม
คือตั้งแต่คุยกันตั้งแต่รอบยี่สิบห้าคนแล้ว
อ่า
ครับ
ใช่แบบก็มีเก้าอี้ตัวหนึ่งก็แบบนั่งโยกกันนั่งโยกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรคือนั่งโยก
<laughs> เปล่าเปล่า มันมันจะมีมันจะมีเก้าอี้ที่เป็นสปริงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เขาก็สอนโยกแล้วแล้วผมก็ก็โยกตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
พี่เขาสอนโยกด้วยพี่พาร์คพี่พาร์คพี่พาร์ครับช่วงต่อไปที
อะไรนะ
รับช่วงต่อไปที
เออพี่อยากรู้ว่าใครเป็นคนควบใครเป็นคนขี่
เออ มันมีเก้าอี้คนละตัวครับผมอ่าพี่เขาก็โยกให้ดูผมก็โยกตามอะไรเงี้ย
อ๋อ เออแต่ว่าขี่ม้าพี่ไม่ค่อยซีเรียสแต่พี่อยากรู้ว่าใครเป็นคนลงแส้
อะไร
อ้าว ก็แซะ
เอาม้าเวลาขี่มันต้องลงแส้ไง
ใครขี่ใครขี่ตัวไหนก็ลงแฟ้ตัวนั้นไป
ใช่ครับ
อ๋อเอ
แซ่ใครแซ่มัน
เออ
อ
ไม่ใช่ Fifty Shades of Grey
เ
อ่า
อย่าคิดไปไกลค่ะ
ออ แล้วแล้วแล้วชอบไหมจริงๆในเรื่องของกีฬาขี่ม้า
ชอบครับผม
ครับ
คือผมไปครั้งแรกผมก็ขี่ได้เลยอ่ะ
เออไปกับใคร
พี่ปู
ไปกับพี่ป
ไปกับพี่ปูครับผม
อ๋อไปกับปู้แต่ปู้ก็ขี่ไปแล้วแต่เราอะยังไม่เป็นก็เลย
เป็นแล้วครับผม ใช่แล้ว
นี่คือนี่คือก่อน
ไปเริ่ม
พี่
จะเข้าบ้าน
ครับผมก่อนเข้าบ้านหนึ่งวันครับ
อืม อือหือ
อ๋อแล้วเป็นไงโดนม้าดีดไหมเพราะส่วนใหญ่คนไปเล่นแรกจะโดนม้าดีดเราเคยโดน
ไปขี่มาด้วยกัน
หรอ
ไม่โดนครับผม
ถือว่าโชคดีมาก
ครับ
ม้าอาจจะถูกชะตา
แสดงว่าปู้สอนดีปู้สอนดี
ครับเดี๋ยวว่าจะออกไปขี่อยู่
เออ
กับ กับ
พี่ปู
แล้วต้องให้พี่ส่งตลอดเลย เราอะไรเงี้ย พูดถึงประสบการณ์ดีๆที่เราได้มาในเวที The Star สิบเอ็ด ในครั้งนี้หน่อยครับผมว่า
ครับ
ได้อะไรมาบ้าง
จุ้งจิ้งได้อะไรบ้างจากเวทีนี้
ครับอย่างแรกเลย ทำให้ผมเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ครับ
ความคิดเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไม่งองแงงกองแกงเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญแบบมันทำให้เราแบบเข้มแข็งที่จะกล้าออกไปเจอความเป็นจริงในโลกภายนอกครับผม
ครับ อืม ครับ อืมครับ
อือฮึ
อืม
ที่สำคัญคือแบบ ความอบอุ่นในบ้านครับผม
ค่ะ
อันเนี้ยผมผมรักและประทับใจที่สุดคือ
ครับ
คนที่เขาแบบ ไม่กล้าตามหาความฝันเหมือนเราอะแล้วเขาไม่ได้เข้ามาเหมือนที่เราอยู่ตรงนี้ไงเขาก็ไม่รู้ว่า
อืม ครับ
moment ตอนที่เราอยู่กับเพื่อนแล้วแบบมีเพื่อนดูแลกันเราดูแลเพื่อนอะไรเงี้ยมันมันเป็นยังไงเขาก็ไม่รู้แต่แบบสำหรับเราคือแบบมันมีความสุขความสุขโคตรๆเลยครับ
อืม แฮปปี้ อืม
อืม
เราให้หนักมาก
นี่เขาไม่ร้องเขา
ไม่ร้อง
อืม
มีความ
ไม่
ไม่ร้องนะไม่
สุขเขามีความ
ร้อง
ร้องนะ
สุข
มีความสุข
จะร้องนี่มีคนปลอบตลอดเวลา
จ้า กัดปากด้วย
เอ
โอ้ย
อ
อ่ะ โอเคนะ
อ่าครับ
อ่ะ
คะ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
สำหรับแฟนคลับของจุ้งจิ้งนั่นเองนะคะนี่ก็จะเป็นเสื้อ
ครับผม
เสื้อลายของจุ้งจิ้งนะคะ ที่จุ้งจิ้งเนี่ยเซ็นลายเซ็นไปแล้วด้วย
ครับ
แล้วก็ใส่ในบ้านด้วยตัวนี้
แต่ดูหุ่นหุ่นมันตึงไปนิดนึงนะครับผม
ครับ
เออหุ่นตึงไปนิดนึงเสื้อเล็กเสื้อเล็กเสื้อเล็กนะครับ
ครับ
เออ
มีลายเส้นมีมีลาย
ลายเซ็น
ลายเซ็นลายเซ็นครับ
ลายเซ็นลายเส้นภาษาอังกฤษเนี่ยลายเซ็นอ
อ่ะ
yeah
่าภาษา
แต่ก็ความคนละความหมายกับลายเซ็นอยู่ดี
คนละความหมายโอเค อ่ะอันนี้จิ้งเซ็นเองนะฮะ
อ่าฮะ
เสื้อนี้เป็นเสื้อที่จิ้งน่าจะใส่ไว้ตอนอยู่ในบ้าน
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากได้ให้พิมพ์ ที เอส นะคะ เว้นวรรคตามด้วยคำว่าจุ้งจิ้งภาษาอังกฤษนะคะ ส่งมาที่ สี่หกสี่ สองเก้าเก้าเก้า นะคะ ซึ่งผู้โชคดีไม่ใช่ผู้โชคดีผู้ที่ส่งมาได้เยอะที่สุด
ครับ
ในสัปดาห์นี้นะคะ จะได้รับเสื้อตัวนี้ไป เพราะฉะนั้นยิ่งส่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะค่ะ
อืม ใช่แล้วนะครับก็ส่งมาเยอะๆนะครับยังไงก็อย่าลืมอยากให้ทุกคนได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวอยากให้เอ่ออะไรนะ เสื้อ
เสื้อเจเจ
เสื้อเจเจ อ๋อได้แล้วอ่ะประกาศเลยแล้วกันนะฮะหมายเลขนี้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด จุดๆนะฮะนี่เป็นผู้โชคดีเออนะฮะของเสื้อของน้องเจเจนะครับยังไงยินดีด้วยนะครับ
แปดแปด at G ค่ะ อือหือ
ส่วนเสื้อตัวนี้เดี๋ยวเราประกาศผล
อาทิตย์หน้าเฮ้ย
ปีหน้า
นานไป
สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้
ครับ
จุ้งจิ้งฝากหน่อยแล้วกันนะครับติดตามจุ้งจิ้งได้ที่ไหนช่อง
ฝาก ผล
อืม
ทางการติดต่อได้หมดเลย
งานต่อไปอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็ติดตามจิ้งได้เหมือนเดิม
ครับผม ไอ จี ส่วนตัวก็ได้
เออไอ
ครับผม
จี Facebook อะไรเงี้ยแฟน
Facebook
ไอจีก็จุ้งจิ้ง
เพจ
underscore jj ครับผมครับ
ค่ะ
อืม
Facebook ก็จุ้งจิ้งจกครับ
ครับผม
จุงจิงจก น่ารักจริง
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าอยากติดตามเอ่อจุ้งจิ้งพร้อมกับปู้มี
ครับผม
Instagram ไหมครับ
ก็ไม่รู้
นี่กลับไปต้องทำแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ถ้าอยากติดตามพวกเราทั้งแปดคนก็เข้าไปที่
อืม
the star underscore สิบเอ็ด ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ฝากฝากติดตามเพื่อนๆอีกสี่คนด้วยครับผม
อ่ะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ช่วยโหวตให้เพื่อนๆอีกสี่คนด้วยนะครับพิมพ์ดอกจานตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันส่งมาที่
นะครับ
สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า
ครับ
แล้วก็ดอกจานสี่เก้าสามศูนย์แล้วตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันแล้วก็กดโทรออกครับผม
ครับผม
สี่คนเขาเก่งจริงๆ
นี่สัปดาห์หน้าจะมีโจทย์เป็น
เพลงละครกับเพลงสนุกครับ
อืม จะต้องคนละสองเพลงละ
อ๋อ
ครับ
ครับผมนะฮะอ่ะยังไงวันนี้ขอขอบคุณน้องจริงๆด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะคร
ขอบคุณ
ขอบคุณมากั
บ
ครับขอบคุณ
นะคะ
นี
ครับ
เป็นกำลังใจให
่ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
้